ถึงวาระที่เจ็บป่วยก็คือเลือดออกในสมอง เดินไม่ได้เลยเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซีกเนี้ยทั้งซีกเนี่ยไม่มีแรงเลย ก็คิดว่าชีวิตนี้คงหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ตอบโจทย์พี่เลยสักอย่างหนึ่ง ผมชื่อพรพัฒน์ห่อทอง ชื่อเล่นชื่อตองครับ แต่ก่อนเนี้ยก่อนที่จะมารับเชื่อพระเจ้าเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเลย ผมยาวมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผู้หญิง ตอนนั้นพี่ก็จะนับถือแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูที่ไหนที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆพี่ก็ไปหมดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแล้วไม่มีอะไรตอบโจทย์เลย ถึงวาระที่เจ็บป่วยก็คือเลือดออกในสมอง อาการของก็คือจะเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เลย เป็นผู้ป่วยติดเตียงซีกเนี้ยทั้งซีกเนี่ยไม่มีแรงเลย ก็คิดว่าชีวิตนี้คงหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ท้อมากเลยแล้วพี่ก็จะเดินได้ไหมเนี่ย ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ตอบโจทย์พี่เลยสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งสิ่งที่พี่เคยทำไปบุญกุศลที่เคยสร้างทำเท่าไหร่ก็ไม่พอท้อแล้วก็ นอนร้องไห้เลย นอนเห็นคนเขานอนหลับอยู่แต่พี่อะตีห้าพี่ยังไม่หลับเลย พี่ยังไม่หลับพี่ก็ท้อตอนนั้นพี่ก็ยังแต่งตัวเป็นผู้หญิงอยู่ผมยาวอยู่ แล้วก็ป่วยติดเตียง พี่ไปเปิดเจอคลิปคลิปหนึ่งใน Facebook แล้วพี่ก็ถามเพื่อนพี่ซึ่งเขามาคริสตจักรเสรีภาพ พี่ก็ถามเขาว่ามันเป็นจริงเหรอการที่อธิษฐานกับพระคริสต์เนี่ยสามารถรักษาโรคให้เราเดินได้ พี่ไม่เชื่อนะตอนแรก พี่ก็บอกว่าถ้าจริงพี่ท้ากับพระคริสต์พี่จะไปโบสถ์เอง ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ อาการป่วยจากที่เดินไม่ได้ พี่เดินได้ภายในสองวันนี่คือเรื่องจริง มันมหัศจรรย์มากจนทำให้พี่ต้องมาโบสถ์เพราะพี่มีสัจจะกับพระเจ้าว่าถ้าเกิดพี่หายพี่เดินได้ พี่จะไปโบสถ์ และพี่ก็ไปโบสถ์จริงๆ และเพื่อนของพี่ก็เขาบอกว่าวันนี้เขาจะถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับพี่ พระเจ้าตรัสกับพี่ว่าพี่คือบุตรชายของพระองค์ ซึ่ง หลงหายไปและกลับมาบัดนี้ข้าคือบิดาของเจ้า พระองค์มาทำภาระในใจพี่ว่าไม่ได้นะลูก เราเป็นผู้ชายก็คือต้องเป็นผู้ชาย พี่ก็เลยไปเปลี่ยนตัวเองด้วยการไปตัดผมสั้น แล้วก็เรื่องอะไรที่เป็นผู้หญิงเนี่ยทิ้งไปหมดความบาปทั้งปวง พี่ก็ทิ้งไปหมด พี่อธิษฐานกับพระเจ้า เกิดความกล้าหาญ ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา พระเจ้ารักเรา พระเจ้าเมตตาเรา พระเจ้าให้อภัยเราทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องกลับมาเป็นอย่างที่พระเจ้าเคยสร้างเราให้เป็นผู้ชาย เพราะนั้นความแข็งแรงพระเจ้าต้องคืนให้เรา สรุปพระเจ้าคืนความแข็งแรงกับพี่ให้พี่เดินได้ จากที่พี่เดินไม่ได้เลย พี่ก็ไม่ใช้ walker ก็เดินได้ และตั้งแต่นั้นมาพี่ไม่เคยหยุดที่จะไปโบสถ์เลย พี่จะไม่ให้ยอมขาดเลย เพราะว่าพี่รักพระองค์ จากที่พี่เจอพระคริสต์แล้วรู้จักพระองค์แล้วทำให้พี่มีความสุขในใจอย่างมาก ใจนี้เป็นใจที่สงบและไม่ฟุ้งซ่านเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนพี่จะฟุ้งซ่าน ทุกอย่างจะเป็นภาระของมนุษย์คิดไปเองฟุ้งซ่านเดี๋ยวนี้ไม่มีความคำว่าฟุ้งซ่านเลยเพราะพระองค์ทำให้พี่สงบ อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าการที่เราเปิดใจรับพระเจ้าเนี่ยขอให้เรามีความเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ช่วยเราได้จริงขอให้พี่น้องทุกคนเปิดใจรับพระองค์และมีความเชื่อมั่นอย่าท้อคืออย่าท้อถึงว่าพระองค์จะไม่เทพรให้ตอนนี้แต่ในไม่ช้าพระองค์จะต้องเทให้แก่พวกคุณแน่นอนเพราะว่าพระเจ้ารักทุกคนพระเจ้ารักคุณ ขอขอบคุณน้องมะนาวซึ่งเป็นคนพาพี่มาโบสถ์ขอขอบคุณอาจารย์อนุภาพอาจารย์วีนาและเพื่อนๆชาวคริสต์ทุกคนที่โบสถ์เสรีภาพมีอาจารย์ป๊อปอาจารย์เคและเพื่อนๆน้องไอซ์น้องเอทุกๆคนคอยดูแลพี่และก็ดีกับพี่ทุกคนและก็เป็นกันเองมากขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย